มาแล้วครับโอ้โหดูการ first touch ของสุภโชคสุภโชคสุภโชคโอ้โหคุณผู้ชมนี่คือสุภโชคสุภโชคเฮ้ยเฮ้ยนี่คือสุภโชคครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมทางบ้านนี่คือสุภโชคโอ้โห พลิกพลิกเล็กน้อยมองหาสุภโชคครับแล้วพลิกโอ้โหแล้วดึงสุภโชคสุภโชคหลอกล่ออยู่สุภโชค สุภโชคมาชัวมินี่ คืนก่อนคืนก่อน ให้คืนมาสุภโชคพลิก พลิกสุภโชคกดด้วยขวาโอ้โห คุณผู้ชม นี่คือสุภโชค หุ้ย กราบสวัสดีมิตรรักแฟน JuJiJa ทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ JuJiJa Gamer นั่นเองนะครับผม คุณผู้ชมฮะวันนี้นะครับก็ เป็นวันที่นักเตะไทยนะครับได้เข้ามาเฉิดฉายใน Fc Online ของเรานะครับนั่นก็คือสุภโชค สาระชาตินั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูค่าพลังของสุภโชค สาระชาติกันสักนิดหนึ่งนะครับผม และนี่ก็คือค่าพลังของสุภโชค สาระชาตินั่นเองนะครับมาดูรูปร่างกันสักนิดหนึ่งนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าน้ำหนักหกสิบสี่นะฮะรูปร่างปกตินั่นเองนะครับ เอฟ พี ยี่สิบสามนะ อันนี้พออยู่ใน full team ก็อันนี้ผมได้เป็น team color เอ่อเป็นอะไรอ่ะเขาเรียกอ่าอ่าอ่าบวกแปดนะครับมันก็จะ เพิ่ม โอ วี อาร์ มาสี่นะครับก็จะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบนะ เออเรามาดูในเรื่องของเอ่ออ่าเอ่ออ่าเอ่อนิสัยนะครับก็ มี finish shot นะครับมีเอ่อเล่นคนเดียวนะครับเอ้ยเล่นลูกทักษะโอเคนะฮะแล้วก็มี speed dribbler มี playmaker แล้วก็มีเอ่อ technical dribbler นะครับคือไอ้ตรง playmaker เนี่ยผมแค่มองว่า มีเนี่ยดีนะเพราะว่าเล่นกลางรุกเนี่ยมันมันมันช่วยได้เยอะนะครับสำหรับ playmaker นะมาดูในตำแหน่งกลางรุกก่อน นะครับเอ้ยลืมบอกไปเรื่องเท้านะซ้ายห้าเอ้ยซ้ายสามขวาห้านะครับเฮ้ยซ้ายสามขวาห้าเออถูกแล้วนะครับนะ เออผม แค่มองว่าแบบเป็นตัวที่จี๊ดจ๊าดนะในมุมมองจูอะจี๊ดจ๊าดมี speed ต้นมีความเร็วแบบเยอะจัด นะครับเยอะมากนะ เอออืมส่วนที่น่าเล่นในเรื่องของการอ่านเกมผมว่าโอเคนะจบสกอร์หนึ่งร้อยสาม มสิบสอง นะครับในเรื่องของพลังการยิงก็หนึ่งร้อยสามสิบอะ ผมว่ายิงแรงจัดเลยตัวนี้นะครับยิงไกลดีด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับต่อให้ไม่มีพลังแฝงยิงไกลก็เถอะ นะครับยังไงก็ยิงดีแน่นอน นะครับเนี่ยตรงสิ่งที่น่าสนใจคือตรงนี้ฮะ ความคล่องตัวกับสมดุลนะครับซึ่งแพทนี้ทั้งเรื่องของความคล่องตัวและเรื่องของความสมดุล มันช่วยได้เยอะ นะครับเรื่องการยิงโค้งอะไรอย่างนี้นะครับการเปิดบอลก็ผมว่าโอเคนะ ผมว่าโอเค นะครับค่าพลังโดยรวมผมว่าน่าเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจับสุภโชคนะครับยืนสองตำแหน่งนะครับนั่นก็คือปีกซ้าย ปีกซ้ายเล่นตัดปั่นนะครับกับเล่นกองหน้า นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมความโหดของสุภโชค สาระชาติกันหน่อยดีกว่าครับ มาแล้วครับโอ้โหดูการ first touch ของสุภโชคสุภโชคสุภโชคโอ้โหคุณผู้ชมนี่คือสุภโชคสุภโชคเฮ้ยเฮ้ยนี่คือสุภโชคครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมทางบ้านนี่คือสุภโชคโอ้โห มองหาสุภโชคก่อน แล้วสุภโชคลูกนี้เรียบร้อยครับคุณผู้ชมนี่คือการประสานงานระหว่าง เอ่ออานายกับสุภโชค ซีดานให้สุภโชคเอ้ยสุภโชคไหนล่ะนี่ชัวเมนนี่คุณผู้ชมเวอร์เวอร์มาสุภโชคลองปั่นด้วยขวา คุณผู้ชมนี่คือความเวอร์วังอลังการของสุภโชคที่แฮตทริกไปในนัดแรกครับคุณผู้ชม สวยเอ้ย สวย ซีดานออกมาชูอาชูอาเห็นแล้วยังหลอกล่อให้สุภโชคแต่ยังไม่ให้ชูอาชูอาชูอาให้สุภโชคพลิกลูกนี้สุภโชคพลิกมาแล้วคุณผู้ชมสุภโชคดึงหลอกล่อหลอกล่อเล็กน้อยเข้าซ้ายไม่เอาเข้าซ้ายไม่เอาตอกตอกเล็กน้อยสุภโชคโอ้โหหุ้ยอะไรอ่ะสุภโชคบังสุภโชคสุภโชคโอ้โห ให้ช่องมาหลอกล่อจะให้สุภโชคแต่ยังไม่ให้ แล้วแล้วสุภโชคอยู่ไหนสุภโชคอยู่นี่พลิกมาลูกนี้ปั่นด้วยขวา มาแล้วซีดานให้มาให้มาออกมาที่สุภโชคกระทบไหล่สุภโชคหลอกล่อตัดเข้าใน ยังสุภโชคยังยังได้ลูกนี้สุภโชคปั่นอูยิงอ้าว สุภโชคยิงกับคุณผู้ชมสี่ลูกเข้าไปแล้ว ไปแล้วครับซีดานให้สุภโชคมาพลิกลูกนี้สุภโชคสุภโชคบอกขอเปิดด้วยซ้ายสามสามนี่แหละครับซ้ายสามนี่คือซ้ายสามของสุภโชค ไปแล้ว ให้มาสุภโชคสุภโชคจ่ายออกมาทางขวาเล่นดวลเล่นคู่กับวินิครับสุภโชคโอ้โหสุภโชค ให้มาสุภโชคหลอกล่อกดด้วยขวาโอ้โห พลิกพลิกเล็กน้อยมองหาสุภโชคครับแล้วพลิกโอ้โหแล้วดึงสุภโชคสุภโชคหลอกล่ออยู่สุภโชค สุภโชคมาชัวเมนี่ คืนก่อนคืนก่อน ให้คืนมาสุภโชคพลิก พลิกสุภโชคกดด้วยขวาโอ้โห คุณผู้ชม นี่คือสุภโชค หุ้ย สวยครับลูกนี้พี่โดพี่โดกระชากบอกว่าสุภโชควิ่งไปสุภโชควิ่งไปเดี๋ยวโดจ่ายให้สุภโชควิ่งไปสุภโชควิ่งแล้วสุภโชคตัดเข้าในสุภโชคปั่น มาครับกาก้า มาสุภโชคสุภโชคอุ้ยคุณผู้ชมนี่คือสุภโชคสุภโชคเอาไปก่อนลูกแรกครับนี่คือความคมของสุภโชค และกาก้ามาลูกนี้ให้สุภโชคสุภโชคโอ้โหสุภโชคขอไปคนเดียวคุณผู้ชมนี่คือสุภโชคหุ้ยสุภโชคขอไปคนเดียวครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับโอ้โห อุ้ย สวยงามสวยงามซีดานให้มาชูอาชูอามองหาอานายอานายออกมากาก้ากาก้ากาก้าบอกสุภโชคสุภโชคเอาไปยิงโอ้โหนี่คือซ้ายสามของสุภโชค โอ้สุภโชคเราจะได้แฮตทริกไหมนี่ลูกสองยังไม่มาเลยอ้าวลูกนี้อานายจ่ายทะลุช่องมาให้สุภโชควิ่งคมคมสุภโชควิ่งคมคมลูกนี้ต๊อกแต๊กแล้วยิงนี่คือสุภโชคครับคุณผู้ชม speed ความเร็วจัดจ้าน ลูกนี้ กาก้าบอกสุภโชควิ่งมารับบอลหน่อยแล้วให้สุภโชคพลิกสุภโชคพลิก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 ติดฟันสุภโชคพลิกพลิกติดฟันสุภโชคพลิกติดฟันสุภโชคแล้วสุภโชคโอ้โห แล้วสุภโชคขอญาตพลิกลูกนี้สุภโชคไปแล้วความเร็วจัดจ้านสุภโชคสุภโชคหลอกล่อสุภโชคยิงแฮตทริกเข้าไปครับคุณผู้ชมลูกนี
เวลาผู้หญิงร้องไห้ผมไม่ได้มีหน้าที่ถามเหตุผลผมมีหน้าที่เช็ดมัน
้ ครับหืม อะไรอ่ะ สวย ยังอยากโดนสุภโชคเหรอดีแคน สุภโชคปั่น โอ้โห คุณผู้ชม ผมไม่ต้องง้างอะไรทั้งสิ้น นี่คือสุภโชคที่ปั่นแบบไม่ต้องง้าง ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสุภโชค สาระชาติในตำแหน่งปีกซ้ายแล้วก็กองหน้า นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องข้อดีก่อน นะครับ ข้อดีผมมองว่าสุภโชคนะครับเป็น นักเตะที่คล่องตัวนะครับ คือคล่องตัวมากนะครับ ด้วยรูปร่างนะครับ แล้วก็บวกกับเรื่องของความคล่องตัวที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ การเลี้ยงบอลดี นะครับ นี่คือข้อดีนะครับ นี่คือสมดุล นะครับ แล้วก็เรื่องข้อดีอย่างหนึ่งคือเรื่องของพลังการยิงกับการยิงไกล แล้วก็เรื่องการปั่นบอล การไปกับบอล นี่ดีมาก อันนี้คือข้อดี นะครับ ข้อเสียที่เราเห็นหลักๆเลยอย่างแรกคือเท้าซ้ายสาม นะครับ แต่ถ้าใครดูไฮไลท์ก็จะเห็นว่าเท้าซ้ายสามก็เปิดบอลไม่ได้แย่ แต่ว่ายิงแย่นะครับ แย่มากนะครับ เออ มันมันคือข้อเสียที่ที่เห็นได้ชัดเจนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครเป็นแฟนคลับของสุภโชคก็ไม่มีปัญหาครับ ผมว่าตัวนี้เล่นสนุกมาก นะครับ เล่นสนุกนะครับ ก็ เอ่อข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเลยคือเรื่องของความตัวเล็ก นะครับ เอาจริงๆสมดุลเยอะอะเหมือนจะมุดไปได้ในบางจังหวะ แต่ว่าด้วยความตัวเล็กเนี่ยมันมัน มันก็จะยากนิดนึง แต่ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ นะครับ นั่นก็อาจจะเป็นข้อเสียแบบเล็กๆน้อยๆที่เราพอรับได้นะครับ เพราะว่าสิ่งที่มาทดแทนนั้นมันดีกว่า เช่นเรื่องของ finish shot การปั่นบอล การไปกับบอล อะไรอย่างนี้ การยิงไกล พลังการยิงแรง อะไรประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดติดตาม ฝากกดถูกใจ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจให้ JuJiJa ทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ